สวัสดีครับแฟนคลับช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนครับ วันนี้ลุงผออยู่ที่ตลาดนัด บ้านหนองตองนะครับ อำเภอหางดงมาดูว่า เขามีอะไรขายบ้างนะครับ ครับนี่ก็เป็นร้านเครปญี่ปุ่นนะครับร้านเครปญี่ปุ่น ถัดมาก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะครับมะม่วงแช่บ๊วย ลูกชิ้นลูกโตๆนะครับสะอาดสะอาด นะครับ น้ำจิ้มสุดยอดนะครับ ก็มีบริการ แฟนคลับนะ ตรงนี้ก็เป็นต้มยำขาหมูนะครับร้อนๆ นะครับรสชาติดีทีเดียวครับ ถัดมาก็จะเป็นอาหาร ยังไม่สุกนะครับเป็นอาหารแช่แข็งนะ อย่างเช่นหอยจ้อลูกชิ้นนะครับ มีอาหารต่างๆนะครับดูสะอาดสะอ้านนะครับแล้วราคาไม่แพงนะครับ35 บาท3แพ็ครวมได้100นะครับ ก็ลูกค้ากำลังมาจับจ่ายใช้สอยอยู่นะครับ หมูยอนะครับหมูยอแท่งโตๆนะครับหมูยอแท่งโตๆมีลูกชิ้นนะหอยจ้อนะครับ 3แผกใหญ่ๆนะครับ3แผกใหญ่ๆนะ35 บาท3แผก100นะครับ มีน้ำจิ้มด้วยหมายความว่ามาที่ร้านนี้ ก็จะสามารถทำรับประทานได้เลยนะครับ ดูสะอาดนะครับสะอาดสะอ้านนะทั้งร้านค้าแล้วก็ ทั้งอาหารที่มาจำหน่ายนะครับ มาด้านนี้อะไรเอ่ยด้านนี้ก็จะเป็น ปลาย่างไฟนะครับปลาย่างไฟนะ ดูน่าทานทีเดียวนะครับ ขายไงครับเนี่ย
มี30 35 40ครับ
โอ้ราคาถูกมากนะครับราคาถูกมากดูสะอาดสะอ้านนะครับ ครับก็พอดีจะไปลง YouTube ครับขอบคุณมากนะครับอันนี้ปลาสะเด็ดนะครับหรือปลาหมอภาคกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อค้า รูปหล่อนะครับหุ่นดีครับเป็นคนมาขายครับขอบคุณมากครับ ถัดมาก็จะเป็นขนมหวานนะครับของคุณป้านะครับ
ปลาละ10 บาท10
โอ้10 บาทเท่านั้นเองนะครับ10 บาทใหญ่ๆนะครับ ครับผมน่าทานครับน่าทานครับผมด้านตรงข้ามนะครับคุณป้าก็ขายราบปลานิลนะครับถุงใหญ่ๆ ครับ20 บาท
หลามบอนก็มีนะเจ้า
โอ้หลามบอนก็มีนะครับหลามบอนก็คือเอาบอนมา
เอาบอนมา ปอกแล้วก็เอามานึ่งจ้ะ
อ๋อปอกเอามานึ่งนะครับปอกมานึ่งนะครับหลามบอนนะครับหลามบอนนะ
เจ้า เจ้าอาหารพื้นเมืองเจ้า
เป็นอาหาร พื้นเมืองเฉพาะภาคเหนือนะคุณป้าเนาะ
เจ้า
ห่อนึ่งวุ้นเส้นนะครับห่อนึ่งวุ้นเส้นห่อนึ่งไก่นะ
ห่อนึ่งไก่ห่อนึ่งหมูนึ่งเส้น
ครับ พอร้านคุณป้าดูสะอาดสะอ้านนะครับอาหารดูน่าทานนะครับขอบคุณมากคุณป้าครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น อาหารประเภท หูหมูนะครับหูหมู ก็สามารถรับประทานได้เลยก็คือ แม่ค้าทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ภายในตลาดนัดนะครับ บ้านหนองตองนะครับบ้านหนองตองอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ เจ้านี้ก็จะเป็น เห็ดฟางครับเห็ดฟางนะ ก็เป็นผลไม้นะครับมีผลไม้ด้วยนะ มีละมุดมีมะปรางนะครับมีมะปราง มีมะม่วง อะโวคาโดยังมีอยู่เนาะ ครับโล30เองนะครับ ครับ อันนี้คือแม
แมงจอนแมงกีซอน
งจอนนะครับแมงจอนแมงกีซอนและแมงกะชอนนะครับ
ค่ะ
ครับ ขายไงคุณพี่
พอดีขายขีด30 2 ขีด50 บาท
โอ้นะครับบางคนอาจจะไม่เห็นนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
ให้แฟนคลับดูนะครับ
ค่ะ
ครับครับให้แฟนคลับดูนะครับ
ค่ะ
แม่ค้าก็ยกมาให้ดูใกล้ๆนะครับ
มีไข่ด้วยนะคะ
โอเคครับคุณพี่ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะ ถัดมาก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น เราไปดูต่อกันอีกนิดนึงนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างตรงนี้นะฮะ โซนนี้ก็จะเป็นอาหารสำเร็จนะครับ อาหารสำเร็จพร้อมรับประทานนะ น้ำพริกนะครับ น้ำพริกกะปินะแกงฮังเลนะครับอันนี้แกงฮังเลครับแกงฮังเลนะ แคบหมูนะครับแคบหมูนะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับบรรยากาศภายในตลาดนัด หนองตองนะครับ ก็ให้ชม ข้างในนะครับ อันนี้ก็เลยครับไข่ครับไข่ ครับ ครับ ไข่ที่ไม่ฟักเป็นตัวนะครับก็เอา มาปิ้งได้นะครับ อันนี้นกกระทาใช่ไหมคุณลุง โอ้ไก่ครับ ไก่น้อย
ถ่ายช่วยซื้อด้วยนะ
ครับครับครับเดี๋ยวกำลังครับกำลังแพนขึ้นไปครับผม
ช่วยซื้อด้วย
ครับครับผมครับผมครับ ครับ อันนี้คือไข่ที่ไม่มีลูกนะครับ ไข่ห้วนหรือว่าไข่ร้างรังนะครับไข่ร้างรัง ก็เป็นอาหาร ที่อร่อยทีเดียวนะครับวันนี้ทำสำเร็จทำปรุงแล้วนะครับปรุงแล้วนะ ก็จะ สามารถนำรับประทานได้เลยนะครับ อยู่ในโซนอาหารกันนะครับโซนอาหารนะ อันนี้อะไรบ้างนะครับ คำว่าแอบก็คือนำไปปิ้งบนไฟนะครับ แอบปลาแอบกุ้งนะแอบ40 20นะครับ ร้อนๆครับร้อนๆนะครับ ร้อนๆอร่อยทะลุจอแน่นอนครับ แอบปลาครับเชิญนะครับเชิญนะครับครับ คือหมกใส่บนไฟครับ <laughs> ครับ แอบปลานะครับ คุณป้ากำลังบรรจงทำนะทำใหม่ๆสดๆเลยครับเนี่ย ร้อนๆอยู่เลยนะครับอันนี้แอบปลาครับแอบปลาครับ หอมนะครับหอมแน่นอนหอมทะลุจอครับ อันนี้ก็ เป็นผักที่เขามาขายร่วมนะครับ ผักชะอม ขนุนเล็กเนี่ยเขาไว้แกงนะครับลูกละ5 บาทนะ ครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งของ ไอ โซนอาหารนะครับ โซนทางนี้ก็เป็นอาหารสำเร็จไปกันนะครับ ยำต่างๆนะครับยำต่างๆนะ ยำวุ้นเส้น ยำปลาหมึกยำหูหมูนะครับ ครับ ครับน่าทานครับน่าทานมากครับ ก็ดูตามนะครับร้านลุงวอนยำแซ่บนะครับ ดูน่าทานครับดูแพ็กเกจแล้วสะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้านถูกหลักอนามัยทีเดียวครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น พวกหางหมูนะครับแคบหมูนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะ
แคบหมูอร่อยนะครับ
ครับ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 
ชิมได้นะครับผม
โอ้ ครับครับโอ้ดูสะอาดสะอ้านมากเลยครับร้านอะไรก็ไม่ชื่อร้าน
ชื่อร้านน้องอิคิวซังครับผม
น้องอีคิวสั่งนะครับ
ครับชิมได้นะครับผม
โอเคครับ ครับครับขอบคุณมากครับผมนะครับ
ครับ
ครับพ่อค้ารูปหล่อใจดีมากนะครับก็ฝากแฟนเพจนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็ติดตามถ้ามาทางนี้ก็มา
ได้นะครับได้นะครับผม
อุดหนุนนะครับ ขอโทษนะครับครับ โอ้เนี่ยครับมีป้ายเลยครับเชิญนะครับเชิญเลยครับ
มีหลายอย่างนะครับมีน้ำมันมีแดดเดียวนะครับ
แคบหมูน้องอีคิวสั่งนะครับ
หางหมูทอดมีนะครับผม
ครับ เชิญแล้วครับเชิญนะครับขอบคุณมากครับ ยังอยู่ในโซนอาหารอยู่นะครับ หอยนะจ๊ะนะครับ หอยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นหอยต่างๆนะครับ หอยต่างๆนะครับ สดประสงค์นะครับ ตลาดสดประสงค์ ประสงค์ฟาร์มนะครับ อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมีเฉพาะวันเสาร์นะครับ ตลาดนัดเป็นวันเสาร์นะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ก็ฝากแฟนคลับ Laa laa ชีวิตต่างแดนนะครับ ก็ดูบ่อยแล้วครับ ตลาด แต่รู้สึกว่าตลาดนี้ตลาดใหญ่นะครับ อ้าวนะครับ มาเจอเพื่อนนะครับ เจอเพื่อนนะครับ โอ้โห ครับ กำลังบรรเลงเรียนนะครับ ครับ ก็ขอให้แฟนคลับช่อง Laa laa นะครับ ติดใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดี